เรื่องที่จังหวัด จะต้องขับเคลื่อนในเรื่องของถ่ายโอนภารกิจ พื้นที่ตรงนี้ให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งรับผิดชอบ ก็สุดท้ายนะครับผมก็บอกว่าทางอบจ.ยินดีรับผิดชอบ เขาก็บอกว่า จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน6 เดือน 7 เดือน นะครับผมจำได้ว่าในช่วงนั้นก็ประมาณเดือนมกราคม 2564 นะครับ เขาบอกว่าทางจังหวัด ระบุชัดว่าประมาณ5 เดือน 6 เดือนต้องเรียบร้อยพื้นที่ทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ดิน นะครับจะต้องถ่ายโอนภารกิจมาอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร แต่สุดท้ายครับผมเพิ่งได้ที่ดินแปลงนี้มาประมาณเดือนสิงหาคม 2566 นะครับพี่น้องก็ลองนึกดูครับว่าเราได้ที่ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2566 เพราะนั้นเราเนี่ยพยายามจะ พลิกพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นที่รองรับของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพร รองรับพี่น้องซึ่งมาศึกษาดูงานในพื้นที่โครงการพระดำริ ศาลาตรงนี้ครับ ทำ ในช่วงเวลาใช้เวลาประมาณ2 เดือนเดือนกว่าๆนะครับอีกส่วนก็จัดซื้อจัดจ้างอีกส่วนนี้ผู้รับจ้างก็เข้ามาสำรวจเรียบร้อยเลยว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับสุดท้ายพื้นที่อย่างนี้เราก็สามารถที่เอามารองรับให้พี่น้องได้มาศึกษาดูงานท่านเชื่อไหมครับว่า พี่น้องชาวจังหวัดพังงาเนี่ยได้เข้ามาในศาลาแปดเหลี่ยม ตรงนี้นะเป็นคณะที่2นะครับ คณะแรกก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนัดพี่น้องสื่อมวลชน นะครับมาแถลงข่าว ใน โครงการแข่งเรือ ที่คลองในหลวงหมู่วังพนันตะ เมื่อประมาณสัก2 อาทิตย์ที่แล้ว และหลังจากนั้นก็มาต้อนรับพวกเราพี่น้องชาวจังหวัดพังงา นะครับแล้วก็เดี๋ยวสักครู่ สิ่งที่ท่านอาจจะ เห็นแล้วก็ ขนลุก นะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นสายมูอะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวท่านจะเห็นแล้วก็ ท่านจะมีความประทับใจก็คือด้านหลังที่ท่านนั่งนั่นแหละแค่ห้องเล็กๆนิดเดียว นะครับเราจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นี่เป็นรูป นะครับอยู่ด้านหลังเดี๋ยวก็เชิญท่านเข้าไป ดูรายละเอียด นะครับโดยบริบททั้งหมดนะครับพื้นที่โครงการพระดำริหนองใหญ่เนี่ย มีหลายพันไร่ครับ แต่ว่าบางพื้นที่ก็มีพี่น้องประชาชนเข้าไป อาศัยอยู่เข้าไปทำมาหากินอยู่ นะครับแต่ว่าพื้นที่ที่ไม่มีปัญหา นะครับที่เราสามารถเข้าไปบริหารจัดการได้เราก็จะเข้าไปดูแลในส่วนที่ยังมีปัญหาอยู่ที่ชาวบ้านเข้าไปอยู่ก็เป็นเรื่องของจังหวัดเป็นเรื่องของป่าไม้ เป็นเรื่องของกรมธนารักษ์ที่จะต้องดำเนินการแก้ปัญหาตรงนั้นไป เพราะว่าเราในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ย่างกรายเข้าไปมีปัญหากับพี่น้องประชาชน นะครับ เพราะถือว่าเขามาก่อนเรามาทีหลังนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่หลวงอย่ารุกนาเช่าเพื่อนแค่นั้นเอง นะครับ เพราะนั้นวันนี้ผมเอง นะครับต้องขอต้อนรับพี่น้องชาวพังงา เข้าสู่จังหวัดชุมพรด้วยความยินดียิ่ง นะครับ แต่ว่า ท่านนายกเนี่ยมาถึงที่ชุมพรประมาณ3 ทุ่ม นะครับ ไม่ให้ข้อมูลข่าวสารเลย นะครับ ผมก็ลืมให้ภรรยาที่บ้านจับ GPS ไว้มาถึงไหนแล้วนะครับ ผมได้รู้ว่ามาสู่จังหวัดชุมพรก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ดูแล ก็คาดการณ์ว่าท่านจะนอนที่นี่สักคืนหนึ่งนะครับ เพราะว่านโยบายของจังหวัดชุมพรก็คือมาต้องมานอน1 คืน นะครับ ก็เข้าใจว่าท่านก็มานอนที่นี่ นะครับ ผมได้มีโอกาสดูแลพวกเราทุกคนนะครับ แต่ทราบว่าเดี๋ยวท่านจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ยครับ ก็มีหลายครั้งหลายคราวที่ได้มาพาพี่น้องประชาชนนะครับ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรี แต่สิ่งที่ผม บอกพวกเราทุกคนครับว่า ผมถ้าเป็นไปได้ผมมีงบประมาณพอนะ ผมอยากจะผันน้ำจาก แม่น้ำแควมาสู่จังหวัดชุมพร วันนี้ครับจังหวัดชุมพรปริมาณน้ำฝนนี่ยังขาดหายอยู่ประมาณ700 มิล นะครับ เพราะฉะนั้นใน3 เดือนตรงนี้ ถ้าฝนไม่ตกหนักน้ำไม่ท่วมหนัก ปริมาณน้ำฝนไม่ถึงปริมาณตามที่กำหนด พี่น้องคอยฟังข่าวว่าคนชุมพรจะมีปัญหาเรื่องการทำเกษตรกรอย่างแน่นอน วันนี้ฝนตกครับ แต่ตกไม่มีน้ำนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าจังหวัดชุมพรกับจังหวัดพังงามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจังหวัดชุมพรนี่เรามีปัญหาเรื่อง น้ำฝนและก็ปริมาณน้ำเพราะว่าคนส่วนใหญ่ ถืออาชีพเกษตรกร โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเจอปัญหาในเรื่องของโควิด นะครับ ผมมั่นใจว่าจังหวัดชุมพรกับเทียบเคียงกับพังงาเนี่ยผมว่าผลกระทบจากโควิด นะครับ คิดว่าจังหวัดชุมพรน่าจะน้อยกว่าพังงา เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเกษตรนำแต่ในพื้นที่ของพังงาเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะนั้นพอ มีโควิด นะครับ นักท่องเที่ยวไม่มา ผมว่าคนที่ประกอบการในเรื่องการท่องเที่ยวก็ต้องเจอปัญหาอย่างแน่นอน แต่บ้านเราเนี่ยเกษตรนำ GDP ของเราอันดับหนึ่งของภาคใต้ครับ เพราะว่าทุเรียนราคาแพง และก่อนหน้านี้ประมาณสัก 6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดชุมพรก็ถือว่าเป็นจังหวัดต้นๆของประเทศไทยที่มีพืชตัวใหม่ก็คือกระท่อม นะครับมีกระท่อมขาย คือหมายความบางตำบลเนี่ยโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอท่าแซะตำบลหินแก้วเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยกระท่อมโลละ80 70 บาทใช่ไหมครับก็บอกว่าทุเรียน1ไร่กับกระท่อม1ไร่เขาคนหินแก้วคนท่าแซะเขาเลือกกระท่อมนะครับเขาไม่เลือกกระทุเรียนเขามองว่าทุเรียนขายลูกแต่กระท่อมขายใบ แต่พอมาวันนี้กระท่อมราคาถูกนะครับก็โลละประมาณ 20-30 บาทแล้วต้องคัดใบอีกก็เลยเป็นเหตุให้วันนี้เศรษฐกิจในเรื่องของคนที่ทำพืชกระท่อมก็จะ มีปัญหานิดนึงเขาก็มีคนกระซิบครับว่า ถ้าเป็นไปได้ถ้านายกโต้งมีโอกาสได้คุยกับรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้คุยกับรัฐบาลก็บอกว่าจริงๆแล้วพืชกระท่อมน่าจะเป็นพืชยาเสพติด ให้กลับไปอยู่ในระบบของยาเสพติดเหมือนเดิมเพราะว่าเมื่อก่อนเขาขายโล 1,200 นะครับ มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมากก็เหลือ800บอก800ก็ยังดีกว่าขาย30 บาทณปัจจุบัน นะครับเพราะนั้นครับบริบทของจังหวัดชุมพรเราเป็นจังหวัดเล็กครับโดยเฉพาะพื้นที่ ใน ชายฝั่งทะเลเรามีถึง222ตารางกิโลเมตรเพราะฉะนั้นพื้นที่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชายหาดนะครับเพราะฉะนั้นคนผ่านชุมพรนี่ก็บอกว่าประตูเมืองภาคใต้ นะครับเพราะนั้นก็ผ่านไปผ่านมาแต่ขอบคุณพี่น้องชาวพังงาที่ให้เกียรติจังหวัดชุมพรและอีกไม่กี่เดือนนะครับพี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ยก็จะไปเยี่ยมพังงาเรามีกีฬาอบจครับนี่ขอบคุณท่านนายกที่ได้ตัดสินใจไม่ถามเพื่อนเลยว่าที่ไหนจะเอามั่งก็ยกมือปุ๊บเลยว่าพังงาพร้อมโอเคให้พังงาไป นะครับแล้วก็โดยเฉพาะผมก็ไวเหมือนกันนะครับผมบอกเจ้าหน้าที่ฝ่ายรับผิดชอบเรื่องถ้าว่าพังงาพร้อมจองที่พักไว้ก่อนแข่งเมื่อไหร่ค่อยว่ากันจองลมไว้ก่อนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครโทรมาด่าผมเมื่อวานว่านายกโต้งนี่คุณเอาแต่สวนไม่ บอกนครเลยยังไม่มีที่พักเลยนะครับผมเข้าใจคือเราอยู่ผมนี่อยู่วงการท้องถิ่นมาตั้งแต่ปี 2547 นะครับเพราะรู้เลย นะครับเข้าใจในช่วงเวลาที่เราเป็นสมาชิกเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ข้าราชการเนี่ยเวลามีกิจกรรมจังหวัดหนึ่งจังหวัดใดถ้าเราไปจองรีสอร์ทดีโรงแรมดีเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคำครหาแต่ถ้าบอกว่าไปอยู่ที่ลึกๆลับๆนะกลับมานะโอ้โหงอนมั่งนู่นนี่นั่นมั่งผมเอาไว้เลยในช่วงเวลาที่ผมทำหน้าที่เป็นนายกอบจผมกับท่านนายกพังงาก็รุ่นเดียวกันนะครับเป็นนายกอบจสมัยแรก นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ผู้นำได้ ลงถึงรายละเอียดดูรายละเอียดพวกเราว่าพวกเราต้องการเรื่องหนึ่งเรื่องใดผมมั่นใจว่าการที่ท่านมาจังหวัดชุมพรท่านจะไปจังหวัดหนึ่งจังหวัดใดในโครงการศึกษาดูงานเนี่ยผมว่ามั่นใจว่าท่านนายกไม่ได้คิดเองทุกเรื่องก็มาจากพี่น้องประชาชนในเรื่องของผู้นำว่าต้องการไปที่หนึ่งที่ใดไม่เหมือนเมื่อก่อนครับเมื่อก่อนผู้นำอยากพาไปไหนโดยที่ว่าผู้คณะศึกษาดูงานไม่ได้รู้เรื่องเลยครับว่าจะไปไหนอยู่ที่นายกกำหนดแต่วันนี้บริบทมันเปลี่ยนนะครับโดยเฉพาะการทำงานการพัฒนาท้องถิ่นต่างๆนะครับก็ต้องอยู่ในแผนพัฒนาเพราะนั้นในเรื่องของการศึกษาดูงานก็เช่นเดียวกันนะครับท่านต้องการอะไรท่านนายกธราธิปก็ดำเนินการตามเจตนารมณ์ที่ท่านต้องการเพราะนั้น เหลืออีกไม่นานครับ10 กว่าเดือน นะครับถ้ายังไม่มีใครในหัวใจผมก็อยากว่าท่านนายกของผมเป็นนายกอบจ.พังงาอีกนะครับถ้าใช่ปรบมือนิดนึงครับ เนี่ยครับคือคนท้องถิ่นก็อย่างนี้ครับ เราเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเราได้ทำงานร่วมกันเรามีความผูกพันกันเพราะนั้นพอถึงเวลาเลือกตั้งเนี่ยก็อยากให้พวกเราได้ช่วยกันถ้าคิดว่าคนคนนี้สามารถที่นำพาการพัฒนาจังหวัดของเราและนั่งในใจพวกเราได้นี่อยากจะฝากด้วยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่วันนี้ท่านอาจจะเห็นว่าทำไมมันแน่นไปหมด ผมว่าน่าจะมีครั้งแรก ถ้าในประเทศไทยก็ไม่ทราบแต่ถ้าครั้งแรกในภาคใต้น่าจะใช่ นะครับก่อนหน้านี้มีเทศกาลบอลลูนที่จังหวัดระนอง ใช่ไหมครับแล้วก็ทางภาคใต้จะมีไฟล้านดวงบ้างบอลลูนบ้าง ผมเนี่ยคิดไม่เหมือนเพื่อน ทำมันมั่วๆไปก่อนครับให้คนมันแน่นไปก่อนเลย นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยคนไม่มาผมล่อเพียงเดียวซึ่งสองอย่างก็คือบอลลูนด้วยไฟล้านดวงด้วยกลางคืนรถติดชาวบ้านด่า ลงในโซเชียลเต็มไปหมดผมว่าเอามั่วๆไว้ก่อนนะครับให้คนได้รู้จักหนองใหญ่ นะครับเดี๋ยวต่อไปหนองใหญ่ตรงนี้ต้องมีชีวิตนะครับผมจะปล่อยให้มีงานแต่งงานที่หนองใหญ่จะทำสนามกีฬาที่หนองใหญ่อนาคตถ้าหาพื้นที่เรียบร้อยจะทำอบจ.ที่หนองใหญ่นะครับปีใหม่ก็จะเป็นทำเขาดาวที่นี่นะครับมีมหกรรมโคมไฟนานาชาติเพื่อจะสร้างสีสันให้พื้นที่ตรงนี้ครับมันมีชีวิตเพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่คนชุมพรให้ความศรัทธา นะครับตอนนี้ก็ได้งบประมาณจากกรมโยธาธิการมาจะพัฒนานะครับเดี๋ยวเราไปดูสะพานชมกวางเราเดินไปอาจจะมันตันนะครับตอนนี้ก็ได้งบประมาณเพิ่มแล้วต่อไปเดินเชื่อมไปตามริมคลองนะครับแล้วก็มาที่นี่นะครับเดี๋ยวท่านก็ได้มีโอกาสไปดูในเรื่องของพระปรางทรงงานที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มาสร้างไว้แล้วจะเห็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ว่า ทำไมมันเกิดขึ้นหนองใหญ่ที่นี่นะครับทำไมในหลวงถึง คิดได้อย่างไรว่า ชุมพรมันมีปัญหาในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ท่านเดี๋ยวจะได้ รับทราบจากท่านวิทยากรนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนที่จริงนะครับถ้าเราไปเมืองกาญก่อนมาแวะชุมพรนะ ใกล้บ้านนะจะได้มาแวะที่นี่ต้องไปเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าการศึกษาดูงานครั้งนี้นะครับก็ ผมมั่นใจ ว่าแต่ละท่านเนี่ยครับจะได้เนื้อหาสาระแตกต่างกัน แต่ผมมั่นใจว่าคนพังงากับคนชุมพรเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน คนชุมพรเนี่ยอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างเวลาไปศึกษาดูงานแต่ผมมั่นใจว่าคนพังงาที่ไป200 กว่าคนก็คงจะได้ความรู้เหมือนกันของผมคนชุมพรบางทีขึ้นรถทัวร์เสร็จหลับ นะครับนึกได้อีกทีก็ลงที่ปั๊มน้ำมัน นะครับบางคณะอยู่ข้างล่างก็ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวไม่รู้อย่างเดียวเอ้านี่ถึงเพชรบุรีแล้วเหรอเอ้าถึงราชบุรีแล้วเหรอก้มหน้าก้มตาผมเชื่อว่าคนพังงาไม่เหมือนคนบ้านอื่นนะคนชุมพร นะครับเพราะฉะนั้นฝากท่านนายกนิดนึง นะครับถ้าเป็นตัวแทนผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับถ้าเป็นไปได้ท่านลงในพื้นที่ นั่งลงในหมู่บ้านลงในตำบล นะครับใครที่เป็นตัวแทนในการศึกษาดูงานในครั้งนี้เพราะว่าท่านถือว่าวันนี้ท่านคือตัวแทนของพี่น้องชาวพังงานะครับ เพราะคนพังงามีหลายแสนคนแต่ว่าวันนี้ได้มาส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดพังงา นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าในช่วงเวลาที่ท่านนายกลงพื้นที่นะครับก็พาตัวแทนที่เราไปศึกษาดูงานนี่แหละได้นำเสนอให้กับคนที่ไม่ได้มาศึกษาดูงานในครั้งนี้ได้ทราบบ้าง บางเรื่องครับท่านมั่นใจว่ามานั่งที่นี่ท่านนึกในใจโอ้จังหวัดชุมพรเหรอ เราคิดว่าดี พังงาดีกว่า นะครับแต่บางที่ท่านคิดว่าท่านดีแล้วนะ พอไปเจอชุมพรหรือไปเจอที่จังหวัดกาญจนบุรี เอ้าเราคิดว่าของเราดีแล้วของเขาดีกว่าเพราะนั้นเนี่ยทุกเรื่องราวเราสามารถที่จะเอามาประกอบในการดำเนินการขับเคลื่อนในเรื่องการสร้างวิถีชีวิตของคนบ้านเราได้เป็นอย่างดี นะครับผมหลายคนก็คิดว่าการศึกษาดูงานนี่มันไร้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์แต่ผมว่าไม่ใช่เราเปิดโลกทัศน์ นะครับเราเปิดโลกทัศน์แล้วก็บางเรื่องเนี่ยครับเราคิด ไม่ออกแต่ถ้าไปลอกเพื่อนไปล้อเพื่อนมาเอามาเข้าในพื้นที่บริบทในพื้นที่ของเรามันดีกว่าลองผิดลองถูก นะครับวันนี้ผมทำในเรื่องของท่องเที่ยวโดยชุมชน นะครับผมเอาทั้ง8อำเภอคนที่ทำท่องเที่ยวโดยชุมชน ในอดีตที่ผ่านมาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำแต่วันนี้อบจ.เป็นแม่งานให้เรียกทั้งหมดที่คนที่ทำท่องเที่ยวโดยชุมชนมาคุยกันกำหนดยุทธศาสตร์กำหนดเส้นทางนะครับในอดีตที่ผ่านมาคนมาเที่ยวชุมพรไปเที่ยวทะเล3วัน ผู้ประกอบกิจการก็พาไปไว้ทะเล3วันเลย นะครับเพราะตัวเองได้มีรายได้แต่พอมาวันนี้นายกโต้งเป็นนายกบอกว่าไม่ได้ คุณมาทะเล3วันคุณบ้าบอกคุณปล่อยให้เพื่อนอยู่เดียว3วันมันเบื่อคุณก็ส่งไป ตามภูเขามั่งตามเกษตรบ้างตามน้ำตกบ้างนะครับคนมาเที่ยวน้ำตก3วันก็คุณส่งลงทะเลบ้างไปได้รู้จักกันผมมัน ว่าเรื่องนี้มันสามารถที่มันจะ ยืนยาวนะครับไม่ถ้าอยู่เหมือนเดิมนี่มันทรงแต่สุดนะครับแต่เรื่องการท่องเที่ยวผมมั่นใจว่าพี่น้องชาวจังหวัดพังงานี่มีความช่ำชองมากกว่าจังหวัดชุมพรนะครับเพราะว่าวันนี้คนภูเก็ตไม่อยู่นะครับ เขามาอยู่พังงาแล้ว นะครับผมเห็นเขาทำดูใน TikTok ดูในโซเชียลนะบางคน นะครับทำเป็นโคกหนองนาโมเดลบางคนก็ทำเป็นนาเป็น เป็นแปลงเป็นแปลงเป็นแปลงแล้วก็มีฝรั่งมาดำนงดำนาทำขนมไทยผมว่าชัดเจนนะแต่ชุมพรยังไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่ภูเก็ตมุ่งไปที่พังงา นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกธราธิปนะครับที่และก็ทีมงานที่ได้ให้โอกาสพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรได้มีโอกาสต้อนรับแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ในเรื่องของการศึกษาดูงานนะครับก็ขออนุญาตอวยพรให้พี่น้องชาวจังหวัดพังงานะครับเดินทางจากพังงามาสู่ชุมพรเดินจากชุมพรไปจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เดินทางกลับ จังหวัดพังงาด้วยความปลอดภัยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะบารมีของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งเป็นที่รักและเคารพของพวกเราชาวจังหวัดชุมพรจงดลบันดาลให้พี่น้องชาวจังหวัดพังงาที่มาศึกษาดูงานในครั้งนี้ครับจงมีแต่ความสุขและความเจริญครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร